สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลสำหรับวันนี้ 18 ธันวาคม 2568 นะคะ วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับตลาดทองคำกองใหญ่มาเลย ซึ่งดูเหมือนว่าจะกำลังอยู่ในจุดที่น่าตื่นเต้นมาก แต่ก็น่าหวาดเสียวในเวลาเดียวกัน ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการกลั่นเอาแก่นของข้อมูลทั้งหมดออกมา เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ว่าอะไรกำลังขับเคลื่อนราคาอยู่ และที่สำคัญที่สุดคือ จะวางแผนรับมือกับมันอย่างไร ทั้งในมุมของทองคำ spot แล้วก็ทองคำของไทยเราด้วยค่ะ
ใช่เลยครับคำว่าน่าตื่นเต้นและน่าหวาดเสียวนี่คือคำจำกัดความของตลาดทองคำในชั่วโมงนี้เลย คือในทางเทคนิคเราเรียกภาวะแบบนี้ว่าร้อนจัดหรือ overbought ซึ่งมันเหมือนกับรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงมากๆอะครับ พร้อมที่จะเหวี่ยงได้ทุกเมื่อ และคืนนี้เรากำลังจะเจอกับตัวแปรที่สำคัญที่สุดที่จะเข้ามากระทบ นั่นก็คือตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐหรือ CPI ที่ทุกคนรอคอยกันอยู่ครับ
เมื่อวานนี้ 17 ธันวาคม ราคาทองคำ spot เปิดตลาดที่ 4,302 ดอลลาร์ แล้วก็ปิดไปได้ที่ 4,337 ดอลลาร์ การปิดใกล้จุดสูงสุดของวันแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
แบบนี้ในวงการเทคนิคเขาเรียกกันว่าการปิดทรงแข็งเลยครับ คือปิดได้สวยมากใกล้โซนสูงสุดของวันเลย มันบอกเราว่าถึงแม้ระหว่างวันจะมีความพยายามเทขาย หรือที่เราเรียกกันว่าการเขย่าเกิดขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วแรงซื้อก็ยังคงแข็งแกร่งกว่า และสามารถดันราคากลับขึ้นมาปิดสูงได้ สะท้อนว่าตลาดมีความมั่นใจ และก็ยอมจ่ายแพงเพื่อถือสถานะข้ามคืน
แต่ในขณะเดียวกัน แผงหน้าปัดทางเทคนิคของเราก็ดูเหมือนจะกระพริบไฟเตือนสีแดงเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ ดิฉันเห็นตัวเลขพวก indicator อย่าง RSI วิ่งไปถึง 72 แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ Stochastic นี้แตะ100เต็มเพดานเลย
ค่ะ มันขัดแย้งกับภาพการปิดที่แข็งแกร่งเมื่อกี้หรือเปล่าคะ
มันไม่ได้ขัดแย้งกันซะทีเดียวนะครับ ภาพแท่งเทียนที่ปิดแข็งแกร่งบอกเราว่าโมเมนตัมตอนนี้เป็นขาขึ้น แต่ indicator ที่ร้อนจัดกำลังเตือนแล้วว่าโมเมนตัมนี้อาจจะสุดทางแล้ว
งั้นคำว่าร้อนในทางปฏิบัติ มันหมายความว่าราคากำลังจะลงแน่ ๆ หรือเปล่าคะ
ไม่จำเป็นครับ นี่คือจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยๆ คำว่าร้อนไม่ได้แปลว่าราคาต้องกลับตัวลงทันที แต่หมายความว่าตลาดอยู่ในภาวะที่เปราะบางอย่างยิ่งยวด ลองนึกภาพรถที่วิ่งมาด้วยความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แค่มีอะไรมากระทบนิดเดียว เช่น ลมพัดแรงๆหรือมีรถตัดหน้า ก็อาจทำให้เสียหลักได้ง่ายกว่ารถที่วิ่งด้วยความเร็วปกติมาก ตลาดทองคำตอนนี้ก็เหมือนกันครับ ความผันผวนมันสูงมาก การตัดสินใจที่ผิดพลาดแม้เพียงนิดเดียว จะมีต้นทุนที่แพงกว่าปกติหลายเท่าเลย
งั้นก็คือรถกำลังซิ่งมาเต็มที่ และคืนนี้ตัวเลข CPI ก็อาจจะเป็นเหมือนทางโค้งหักศอกที่อยู่ข้างหน้าเลยทีเดียว ทีนี้ถ้าเรามองไปที่ปัจจัยแวดล้อมหรือสภาพอากาศรอบๆ เส้นทางที่รถคันนี้วิ่งอยู่บ้างล่ะคะ ทั้งดัชนีดอลลาร์แล้วก็bond yield สหรัฐตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ตอนนี้นะครับ ดัชนีดอลลาร์ทรงตัวอยู่ที่ประมาณ 98.38 ส่วน bond yield 10 ปีของสหรัฐก็อยู่ที่ 5%ภาพแบบนี้เราเรียกว่าภาวะสมดุลชั่วคราวครับ คือดอลลาร์กับยิวไม่ได้แข็งค่าจนเป็นศัตรูตัวฉกาจที่คอยทุบราคาทอง แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้อ่อนแอจนเปิดทางให้ทองวิ่งขึ้นไปได้ง่าย ๆ เหมือนกับว่าทั้งคู่กำลังยืนคุมเชิงกันอยู่ แล้วก็รอสัญญาณจากตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ เพื่อตัดสินใจว่าจะเลือกไปทางไหน
อ๋อ คือรอตัวจุดชนวน
ใช่ครับ ซึ่งสมดุลที่ว่านี้พร้อมจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อเลย
แล้วพวกผู้เล่นรายใหญ่หรือที่เรียกว่า Smart Money อย่างกองทุน SPDR เขามองภาพนี้ยังไงคะ มีการเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจไหม เพราะนี่คือจุดที่ดิฉันว่ามันน่าฉงนมาก ในขณะที่ indicator ทางเทคนิคเตือนให้ระวัง กองทุนใหญ่กลับยังซื้อเพิ่ม
ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เรื่องราวมันซับซ้อนและน่าติดตามขึ้นไปอีก ล่าสุด SPDR ซื้อทองคำเพิ่มอีก 0.85 ตัน ทำให้ยอดถือครองรวมขยับขึ้นไปที่ 1,052.54 ตัน สิ่งที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ เขาเข้าซื้อในโซนราคาสูง
ค่ะ
ซึ่งมันตีความได้ 2 อย่าง 1 คือ พวกเขามีความเชื่อมั่นในแนวโน้มขาขึ้นระยะยาวมาก แล้วมองว่าการย่อตัวใด ๆ เป็นเพียงโอกาสในการเข้าซื้อเพิ่ม 2 คือ การกระทำของพวกเขามันช่วยสร้างแนวรับทางจิตวิทยาที่แข็งแกร่งขึ้น ทำให้ตลาดมองว่าการปรับฐานของราคาน่าจะเป็นลักษณะย่อเพื่อไปต่อ มากกว่าที่จะเป็นย่อแล้วพังทลาย
แปลว่าเรามีสัญญาณที่ขัดแย้งกันอยู่ 2 อย่างชัดๆ เลย คือสัญญาณเตือนจาก indicator ระยะสั้น กับสัญญาณความเชื่อมั่นจากผู้เล่นระยะยาว แล้วตลาดโดยรวมให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากันคะ ถ้าเราไปดูที่ความคาดหวังเรื่องดอกเบี้ยจาก Fed Watch 2
Fed Watch 2 ตอนนี้สะท้อนภาพที่น่าสนใจมากครับ ตลาดให้โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ย 0.25%ในการประชุมเดือนมกราคมปีหน้าแค่ 24.4%เท่านั้นเอง
โหน้อยมากเลยนะคะ
ใช่ครับ พูดง่ายๆคือ ผู้เล่นส่วนใหญ่ในตลาดกว่า 75%ยังคงเชื่อว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยต่อไป ซึ่งนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ตัวเลข CPI คืนนี้เปรียบเสมือนตัวตัดสินชะตาเลยครับ เพราะถ้าตัวเลขเงินเฟ้อออกมาต่ำกว่าที่คาด ตัวเลข 24.4%นี้อาจจะพุ่งขึ้นเป็น 40%หรือ 50%ในชั่วข้ามคืน และนั่นจะเป็นการจุดชนวนให้ราคาทองพุ่งทะยานได้เลย
เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ คือเรามีทองคำที่อยู่ในเทรนด์ขาขึ้นที่แข็งแกร่ง แต่ก็มาพร้อมกับสัญญาณเตือนว่าร้อนจัด เหมือนเครื่องยนต์ที่รอบขึ้นสุดเกจแล้ว โดยมีกองทุนใหญ่คอยประคองอยู่ข้างหลัง และทั้งหมดนี้กำลังจ้องไปที่ตัวเลขเงินเฟ้อคืนนี้ที่จะเป็นตัวชี้ขาด ทีนี้เราลองขยายภาพออกไปดูรอบโลกบ้างดีกว่าค่ะ ว่ามีข่าวสารอะไรที่กำลังเป็นส่วนผสมอยู่ในหม้อใบนี้บ้าง ดิฉันเห็นมี 5 ประเด็นสำคัญที่น่าสนใจมากๆ ประเด็นแรกเลย ตลาดหุ้น Wall Street ปิดลบ อันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้เป็นสัญญาณ risk off หรือการปิดรับความเสี่ยงที่ชัดเจนที่สุด เมื่อนักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้น เงินทุนก็จะเริ่มมองหาที่หลบภัย ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว ทองคำก็มักจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกแรก ๆ เสมอครับ มันบอกเราว่าบรรยากาศการลงทุนตอนนี้ไม่ได้อยู่ในโหมดกล้าได้กล้าเสียเหมือนช่วงก่อนหน้านี้แล้ว
โอเคค่ะ ประเด็นที่ 2 อันนี้ดิฉันว่าน่าสนใจมาก เงินเฟ้อของอังกฤษชะลอตัวลง แวบแรกที่คิดคือเงินปอนด์น่าจะอ่อนค่าลง ซึ่งน่าจะไปดันให้ดอลลาร์แข็งขึ้น แบบนี้น่าจะเป็นผลลบกับทองคำใช่ไหมคะ แต่ข้อมูลบอกว่ามันเป็นปัจจัยหนุน ช่วยอธิบายตรรกะตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
เป็นการคิดที่ถูกต้องเลยครับในเชิงกลไกค่าเงิน แต่ในบริบทนี้ตลาดให้น้ำหนักกับอีกเรื่องหนึ่งมากกว่า นั่นก็คือธีมดอกเบี้ยโลกครับ
ธีมดอกเบี้ยโลก
ครับ เมื่อเศรษฐกิจหลักอย่างอังกฤษมีเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลง มันก็เปิดช่องให้ธนาคารกลางอังกฤษ หรือ BOE อาจจะพิจารณาลดดอกเบี้ยได้ในอนาคต พอมีธนาคารกลางใหญ่ส่งสัญญาณแบบนี้ มันก็สร้างบรรยากาศการผ่อนคลายนโยบายการเงินไปทั่วโลก ซึ่งเป็นผลดีโดยตรงกับทองคำที่ไม่ให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ย แต่แน่นอนว่าก็ต้องจับตาดูค่าเงินดอลลาร์อย่างใกล้ชิดควบคู่ไปด้วย เพราะถ้าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาจริง ๆ มันก็จะคอยจำกัดการขึ้นของทองคำได้เหมือนกัน
เข้าใจแล้วค่ะ คือมองข้ามเรื่องค่าเงินไปที่ภาพใหญ่ของนโยบายการเงินโลกแทน ประเด็นที่ 3 ซิมบับเวยกเลิกแผนขึ้นค่าภาคหลวงทองคำ อันนี้ดูจะเป็นข่าวเฉพาะกลุ่มมากๆ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยเชิงโครงสร้างฝั่งอุปทาน หรือ supply ครับ การที่เขาไม่ขึ้นค่าภาคหลวง ก็ช่วยลดแรงกดดันด้านต้นทุนให้กับผู้ผลิตทองคำทำให้ supply ในภาพรวมไม่ถูกกระทบ แต่ถ้าถามถึงผลกระทบต่อราคารายวันแล้ว ต้องบอกว่าน้อยมากๆครับ เมื่อเทียบกับปัจจัยมหภาคอย่างดอลลาร์หรือ bond yield ให้มองเป็นแค่ปัจจัยเสริมเล็ก ๆ ที่ทำให้ภาพฝั่ง supply ดูดีขึ้นเท่านั้นเอง
โอเคค่ะ พอเห็นภาพ ประเด็นที่ 4 มาตรการคว่ำบาตรเวเนซุเอลาที่ทำให้ราคาน้ำมันดีดตัวขึ้น เรื่องนี้ดูจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย เพราะน้ำมันกับทองคำบางทีก็วิ่งด้วยกัน บางทีก็สวนทางกัน
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้เป็นเหมือนดาบสองคมจริง ๆ ด้านหนึ่ง การคว่ำบาตรมันเพิ่มความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ และความไม่แน่นอนด้านพลังงาน ซึ่งปัจจัยเหล่านี้มักจะหนุนให้คนหันมาถือทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งที่อันตรายกว่า คือราคาน้ำมันที่สูงขึ้น อาจจะไปกระตุ้นให้ตัวเลขเงินเฟ้อ เหนียว หรือลดลงยากกว่าเดิม และนั่นอาจจะกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้เฟดต้องคงดอกเบี้ยในระดับสูงไปอีกนาน ซึ่งก็จะย้อนกลับมากดดันราคาทองคำได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ข่าวนี้หนุนทองผ่านความเสี่ยง แต่ก็สร้างความเสี่ยงให้ทองผ่านเรื่องเงินเฟ้อด้วย
และประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมาก คือราคาแร่เงินหรือ silver พุ่งทำสถิติใหม่ ทั้งสองอย่างนี้เป็นโลหะมีค่าเหมือนกัน การที่ตัวหนึ่งวิ่งแรงมันช่วยฉุดอีกตัวหนึ่งขึ้นไปด้วยเหรอคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นจิตวิทยาของตลาดที่เรียกว่า กระแสเงินในกลุ่มโลหะมีค่า เมื่อมีโลหะตัวหนึ่งในกลุ่มวิ่งแรงมากๆ มันจะดึงดูดความสนใจและเม็ดเงินให้ไหลเข้ามาสู่สินทรัพย์ในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดทำให้บรรยากาศการลงทุนในทองคำดูดีไปด้วย
อ๋อ เหมือนไปด้วยกันทั้งกลุ่ม
ครับ แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะครับ ถ้าการขึ้นของแร่เงินเป็นการเก็งกำไรที่ร้อนแรงเกินไป พอถึงเวลาที่มีการเทขายทำกำไรอย่างรุนแรง มันก็อาจจะลากให้ราคาทองคำปรับตัวย่อลงตามไปด้วยได้เหมือนกัน
โอเคค่ะ พอเราเอาข่าวทั้ง 5 ประเด็นนี้ มารวมกันแล้วมันกลั่นออกมาเป็นภาพสรุป หรือเป็น insight อะไรที่ชัดเจนที่สุดสำหรับวันนี้คะ
Insight ที่สำคัญที่สุดจากข่าวทั้งหมดนี้ คือการก่อตัวขึ้นของความตึงเครียดระหว่าง ปัจจัยบวกรอบโลกกับปัจจัยชี้ขาดในสหรัฐครับ จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นข่าวจากอังกฤษ เวเนซุเอลา หรือแม้แต่กระแสในตลาดแร่เงิน ทั้งหมดนี้กำลังสร้างบรรยากาศที่เป็นใจให้กับทองคำแต่ปัจจัยบวกจากทั่วโลกทั้งหมดนี้กลับกำลังถูกจับเป็นตัวประกันโดยตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเพียงตัวเดียวที่จะประกาศในคืนนี้ มันเลยสร้างสภาวะที่เปราะบางแบบ all or nothing ที่ปัจจัยพื้นฐานดีๆ จากทั่วโลกอาจจะหมดความหมายไปเลยในชั่ววินาที ถ้าตัวเลข CPI ออกมาไม่เป็นใจ
ภาพชัดเจนมากค่ะ คือเหมือนกับมีแรงหนุนจากทั่วทุกทิศทาง แต่ทั้งหมดต้องมาหยุดรอไฟเขียวจากสหรัฐก่อน งั้นเรามาเจาะลึกที่ด่านสุดท้ายของวันนี้กันเลย ปฏิทินเศรษฐกิจสหรัฐคืนนี้มีอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างคะ
ไฮไลท์สำคัญที่สุดคือช่วงค่ำตามเวลาบ้านเราครับ เรามีชุดข้อมูลใหญ่ 3 ตัวที่จะประกาศออกมาไล่เลี่ยกัน คือตัวเลขเงินเฟ้อหรือ CPI เทียบปีต่อปีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานหรือ unemployment claims และดัชนีภาคการผลิตของสาขาฟิลาเดลเฟีย หรือ Philly Fed ครับ
เอาตัวที่สำคัญที่สุดก่อนเลย CPI เราพอจะจำลองภาพสถานการณ์ที่เป็นไปได้ออกมาได้ไหมคะว่า ถ้าออกมาแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ได้เลยครับ ฉากทัศน์แรก ถ้า CPI ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแทบจะในทันทีคือ ดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้น bond yield จะดีดตัวสูงขึ้น ความหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยจะพังทลายลง และทองคำจะโดนแรงเทขายอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ลองนึกภาพรถที่วิ่งมาเร็วๆ และเจอโค้งหักศอกที่ว่านะครับ มันจะเกิดแรงขายจากทั้งคนที่ทำกำไร และคนที่ตัดขาดทุนออกมาพร้อม ๆ กัน ซึ่งจะทำให้การปรับฐานรุนแรงมาก ฉากทัศน์ที่ 2 ถ้า CPI ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์นี่จะเป็นเหมือนการเติมเชื้อเพลิงชั้นดีเข้าไปในรถที่กำลังวิ่งเร็วอยู่แล้วเลยครับ
อือฮึ
ดอลลาร์จะอ่อนค่าลง ยิวจะย่อตัวลง ตลาดจะตีความทันทีว่าเฟดมีพื้นที่เหลือเฟือที่จะผ่อนคลายนโยบายการเงินได้แล้ว ทองคำที่อยู่ในโมเมนตัมขาขึ้นอยู่แล้ว ก็จะได้รับแรงส่งมหาศาลให้ทะยานต่อไปได้อีก
แล้วตัวเลขการว่างงานกับดัชนีการผลิตเข้ามาเสริมภาพนี้อย่างไรคะ เป็นแค่ตัวประกอบหรือมีความสำคัญในตัวเอง
เป็นตัวประกอบที่สำคัญมากครับ เพราะมันจะช่วยยืนยันหรือหักล้างภาพจาก CPI ได้ สำหรับตัวเลขการว่างงาน ถ้าออกมาสูง คือคนตกงานเยอะ ก็จะยิ่งสนับสนุนภาพว่าเศรษฐกิจเริ่มชะลอและเฟดควรลดดอกเบี้ย ซึ่งจะดีกับทอง แต่ถ้าออกมาต่ำ คือคนตกงานน้อย ก็จะไปสร้างความกังวลว่าตลาดแรงงานยังแข็งแกร่ง และอาจทำให้เงินเฟ้อไม่ลงง่ายๆ ซึ่งจะกดดันทองคำ
ค่ะ
แต่ถ้าภาพที่ออกมาเป็นลักษณะเศรษฐกิจโดยรวมยังไม่แย่ แต่เงินเฟ้อดันไม่ยอมลง สถานการณ์แบบนี้จะสร้างความผันผวนกับทองคำมากที่สุด เพราะตลาดจะสับสนว่าจะให้น้ำหนักกับความเสี่ยงเศรษฐกิจ หรือความเสี่ยงเรื่องดอกเบี้ยดี
โอเคค่ะ ข้อมูลครบถ้วนมาก ทีนี้มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างสำหรับคนที่ต้องตัดสินใจในวันนี้สำหรับทองคำ spot ก่อนเลย มีกรอบแนวรับแนวต้านหรือตัวเลขสำคัญตรงไหนที่เราต้องขีดเส้นใต้ไว้ในใจบ้างคะ
สำหรับทองคำ spot นะครับ แนวรับแรกอยู่ที่ 4,300 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นโซนจิตวิทยาที่สำคัญ แนวรับถัดไปคือ 4,280 ส่วนแนวต้านแรกอยู่ที่ 4,350 และแนวต้านที่ 2 คือ 4,400 ครับ และจุดที่สำคัญที่สุด จุด stop loss เชิงโครงสร้าง หรือจุดที่ถ้าราคาหลุดลงไปแล้ว จะถือว่าโครงสร้างขาขึ้นระยะสั้นเสียไป คือ 4,260 ครับ
ด้วยกรอบราคาแบบนี้มาดูที่กลยุทธ์แรกกัน Buy on Dip หรือการรอซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงมา กลยุทธ์นี้มีตรรกะยังไงและเหมาะกับสถานการณ์แบบไหนคะ
กลยุทธ์ Buy on Dip คือกลยุทธ์ที่เน้นการบริหารความเสี่ยงเป็นหลักครับ เหมาะสำหรับช่วงก่อนที่ข่าวจะออก หรือสำหรับคนที่ไม่ต้องการไล่ราคา โซนเข้าซื้อที่น่าสนใจจะอยู่ที่ 4,300 ถึง 4,310 โดยมีเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นที่โซนแนวต้านแรกคือ 4,340 ถึง 4,350 และตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ 4,280 กลยุทธ์ Follow Buy คือการซื้อเมื่อราคาทะลุแนวต้าน 4,350 ขึ้นไปครับ โซนเข้าซื้อก็ 4,350 ถึง 4,360 เป้าทำกำไรที่ 4,390 ถึง 4,400 ส่วนจุดตัดขาดทุนจะอยู่ที่ 4,330 ใครจะใช้กลยุทธ์นี้ต้องมีวินัยในการตัดขาดทุนที่เข้มงวดมากๆ และต้องแน่ใจว่าการทะลุนั้นเป็นการยืนเหนือแนวต้านได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่การทำไส้เทียนยาวๆ แล้วหดกลับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ เราจะแปลงภาพจากตลาดโลกมาสู่ตลาดบ้านเราได้ยังไงคะ ปัจจัยเรื่องค่าเงินบาทเข้ามามีบทบาทแค่ไหน
ภาพรวมจะอิงกับทอง spot แต่มีตัวแปรสำคัญเพิ่มเข้ามาคือ ค่าเงินบาท ซึ่งวันนี้อยู่ที่ประมาณ 31.46 บาทต่อดอลลาร์ทำให้ราคาเปิดโดยประมาณอยู่ที่ 64,600 บาทต่อบาททองคำ ปัจจัยค่าเงินบาทนี้สามารถเป็นได้ทั้งตัวช่วยและตัวถ่วงครับ ถ้าทอง spot ขึ้นและเงินบาทอ่อนค่า ราคาทองคำจะยิ่งวิ่งแรงขึ้นไปอีก แต่ถ้าทอง spot ขึ้น แต่เงินบาทกลับแข็งค่า มันก็จะไปหักล้างกันทำให้ราคาทองคำขึ้นได้ไม่เต็มที่ ดังนั้นการวางแผนของทองคำต้องมองเป็นโซนราคาที่กว้างขึ้น เพื่อเผื่อการแกว่งตัวของค่าเงินบาทด้วยครับ
แล้วกรอบแนวรับแนวต้านของทองคำไทยในวันนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
สำหรับทองคำไทยนะครับ แนวรับแรกจะอยู่ที่โซน 64,000 บาท และแนวรับที่ 2 คือ 63,700 บาท ส่วนแนวต้านแรกอยู่ที่ 64,800 บาท และแนวต้านที่ 2 อยู่ที่ 65,500 บาท โดยมีจุด stop loss เชิงโครงสร้างที่ 63,400 บาทครับ ในส่วนของกลยุทธ์ก็จะคล้ายกับทอง spot เลยครับ กลยุทธ์ Buy on Dip จะมีโซนเข้าซื้อที่น่าสนใจบริเวณ 64,000 ถึง 64,200 บาท โดยมีเป้าทำกำไรที่ 64,600 ถึง 64,800 และตั้งจุดตัดขาดทุนที่ 63,700 บาท ส่วนกลยุทธ์ Follow Buy โซนเข้าซื้อจะอยู่ที่ 64,800 ถึง 64,900 บาท ก็ต่อเมื่อราคาสามารถทะลุและยืนเหนือแนวต้านแรกได้จริง ๆ โดยมีเป้าทำกำไรที่ 65,400 ถึง 65,500 และตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ 64,500 บาทครับ หลักการและข้อควรระวังก็จะเหมือนกับทอง spot ทุกประการเลย คือต้องเข้าใจความเสี่ยงของแต่ละกลยุทธ์ให้ดี
ยอดเยี่ยมมากค่ะ เราได้ภาพที่ครบถ้วนและลึกซึ้งจริง ๆ งั้นเรามาสรุปภาพทั้งหมดของวันนี้ให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สรุปภาพรวมคือทองคำยังคงอยู่ในโครงสร้างขาขึ้นระยะสั้นที่แข็งแกร่ง และมีปัจจัยบวกรอบด้านสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นภาวะ risk off ในตลาดหุ้น ธีมดอกเบี้ยโลก และแรงซื้อจากสถาบัน แต่ในขณะเดียวกันมันก็อยู่ในภาวะร้อนจัดทางเทคนิค และกำลังยืนอยู่ปากเหวเพื่อรอรับตัวแปรที่จะมาเปลี่ยนเกม อย่างตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในคืนนี้
ดังนั้นหัวใจสำคัญของวันนี้ก็คือ การรับมือกับความผันผวน และเลือกใช้กลยุทธ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์และจังหวะของตลาด โดยเฉพาะช่วงเวลาหลังการประกาศตัวเลขนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ ก่อนที่ตัวเลขจะออกตลาดอาจจะยังเคลื่อนไหวในกรอบ ซึ่งกลยุทธ์ Buy on Dip จะมีความเสี่ยงต่ำกว่า แต่หลังจากที่ตัวเลขประกาศออกมาแล้ว และตลาดเลือกทิศทางอย่างชัดเจน ถ้ามันเลือกที่จะขึ้นต่ออย่างแข็งแกร่ง การใช้กลยุทธ์ Follow Buy เพื่อเกาะกระแสโมเมนตัมก็สามารถทำได้ แต่ไม่ว่าจะเลือกกลยุทธ์ไหนก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการมีวินัยในการบริหารความเสี่ยงอย่างเคร่งครัด เพราะอย่างที่บอกไปตอนต้น วันนี้เป็นวันที่การตัดสินใจผิดพลาดมีต้นทุนที่สูงมากครับ
สุดท้ายนี้มีประเด็นอะไรที่อยากจะฝากไว้ให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิดต่อยอดหลังจากที่เราได้วิเคราะห์กันมาอย่างละเอียดแล้วไหมคะ
มีครับ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดแบบนี้ว่า ด้วยความตึงเครียดระหว่างแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่ง กับสัญญาณทางเทคนิคที่ร้อนจัด การประกาศตัวเลข CPI ในคืนนี้ จึงไม่ใช่แค่การชี้ทิศทางราคาครั้งต่อไป แต่มันคือการทดสอบความเชื่อมั่นที่แท้จริงของตลาด คำถามสำคัญที่ทุกคนต้องตอบให้ได้ก็คือ ข้อมูลที่กำลังจะออกมานั้น จะรุนแรงพอที่จะทำลายโครงสร้างขาขึ้นที่แข็งแกร่งนี้ลงได้หรือไม่ หรือมันจะเป็นเพียงเชื้อเพลิงที่ผลักดันให้ตลาดที่ร้อนอยู่แล้ว เข้าสู่ภาวะที่ร้อนแรงยิ่งขึ้นไปอีก